ขอบพระคุณมาก
มีบักเมลอนพร้อมเลิศ
ค่ะท่านผู้นำนะคะ ท่านสบตค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านว่าที่ท่านผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ของเรานะคะท่านหนุกรายนานวลนะคะพร้อมทั้งทีมงานขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงยิ่งพี่น้อง
มาแล้วครับคุณแม่ครับตอนนี้นะครับขวัญใจกลองยาวนะครับ
ไอ้น้อง
ยืนสวยๆอยู่ตรงนั้นนะครับโดยใส่เสื้อแขนกระบอกสีน้ำเงินนะครับนางสาวสุภาวรรณอารีป้อม
น้องสุภาวรรณอารีปอม
อ๋อ
นะครับมาแล้วจากตำบลหนองไฮนะครับ
บ้านคำป้อมหน่อยตัวนี้อารีป้อม
อุ้ยชุดสวยนะคะชุดสวยนะคะนางรำ
สวยมากค่ะ
ขวัญใจกลองยาวก็สวยนะคะสีโทนเย็นใช่ไหมคะม่วงม่วงน้ำเงิน
ค่ะ
ใช่ครับ
ม่วง
น้ำเงิน
สีน้ำเงินแล้วก็ใส่ผ้าสิ้นสั้นนะครับสวยมากเลยนะครับ
อ่อนๆ
โอ้โหตอนนี้กองยาวมาแล้ว
ดีดดงดงมาละล่ะเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
สำหรับการประกวดค่ำคืนนี้นะคะจะได้ยนโฉมความงามนะคะรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพของสาวงามทั้ง16ตำบลนะคะแล้วก็
แจ้งไปยังขวัญใจกลองยาวขยับเข้ามาใกล้ๆท่านคณะกรรมการสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะคะท่านทองสุขวรรณุเสนค่ะเพื่อนรักขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขนมกะหรี่
ขนมสองเข่งใหญ่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดให้คะแนนจุดที่2นะครับคุณ
ดูแล
ค่ะถูก
แม่ครับ
ลูกน้องดีทางเด้อเรา
ต้อง
ยิ้มนะครับ
สามารถหมุนตัวให้ท่านคณะกรรมการได้ชมความงามได้เลยนะคะน้องสุภาวรรณอารีป้อม
การที่จะเป็นขวัญใจกลองยาวได้ต้องมีความงามแล้วก็ต้องมีความพร้อม
ใช่
ถูก
นะ
ใช่
ต้องรวมถึง
ครับจึงจะได้ดำรงตำแหน่ง
ไหวพริบปฏิภาณคืนนี้ถ้าน้องเข้ารอบลึกๆจะได้ตอบคำถามแสดงทัศนคติทัศนวิสัยของเรา
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรองว่าที่ร้อยเอกสุรเชษฐ์โคตรพัฒน์นะครับจากโรงเรียนวาปีปทุมอำนวยความสะดวกในการจราจรนะครับให้กับ
ขอบพระคุณท่านรองใหญ่ของเราท่านทำทั้งสถานที่ค่ะขอบพระคุณท่านทุ่มเทมากขอบพระคุณท่านรองผู้บริการอย่างสูงยิ่งท่านสุรเชษฐ์โกษพัฒน์ค่ะ
ใช่ครับ ขอขอบพระคุณครับนอกจากนั้นยังนำนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสานะครับมาช่วยโบกจราจรในวันนี้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากค่ะท่านค่ะ
นะครับ
เป็นการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอวาปีปทุมด้วย
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่สง่าค่ะพี่สง่าปาประเขานะคะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยอ่อนซ้อนหนองให้สมสื่ออยู่
โอ้ยอ่อนซ้อน
สมสื่อสมซาสมลืออยู่หนองให้นี่
โอ้นางงามนะคะทำเครื่องเพชรหล่นนะคะสามารถติดต่อรับได้ที่โต๊ะอำนวยการของเรานะคะเครื่องเพชร
ปาดนางล้ำ
งามบ่ล่ะงามบ่
สว
ในตำนานปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะครับ
ย ถูกต้องค่ะปังมากแม่
ขอบพระคุณค่ะ พี่สวดสวดขอบคุณค่ะ
สวด เฮ้ ตอนนี้นางลำชาย กรี๊ดดังกว่าผู้หญิงอีกนะครับ
งงเลยค่ะ
งงเลยใช่ไหมวิทย์
ไล่คือเป็นอ่อนๆไล่คือเป็น
ไม่งงครับเพราะพิธีกรก็กรี๊ดเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ
อ๋อเหรอน่ารักอ่ะตัวเอง
สวยงามมากนะคะอ่อนช้อย หมายถึงนางรำชายนะคะ
ชื่อตำบลหนองไห่ยิ่งใหญ่อลังการ
สืบสานวัฒนธรรมนะคะยังอ้อมานี่ ติ่งลิงติงบอก แม่ ติงลิงติงสำหรับคณะกลองยาว
ขออภัยด้วยค่ะกองยาวสุดดี
ติ้งลิงติง
นางรำพกลูกบีดมานั่งกินทุกคน
อาจารย์ ติ่งลิงติงลิงตกสางหางสั้นกิ่งดิงเนี่ยจะแปลว่าอย่างนี้แปลว่าอะไรภาษาอังกฤษ
ตอนนี้เราจะเห็นว่ามี
please well
คุณแม่คะ
แปลค่ะติ่งลิงติง
คุณแม่ครับตอนนี้มีผู้จัดการทีม นะครับยืนควบคุมทีมด้านข้างเลย
โอ้ผู้จัดการ
ตีฟาร่าสูงมากเลยตอนนี้
น้องฟาร่าน้องฟาร่าจากบ้านหนองคูม่วงหมู่ที่8ค่ะ
โอ้โห
เลิศมากแม่
ได้รับเกียรตินะครับผู้จัดการทีมตอนนี้ใส่รองเท้าแก้วสูง8 นิ้วเดินมาแล้ว
ปาดโถ ซินเดอเรลล่าตัวนั้นซินเดอร์ตัวนั้นปานคู่ม่วงตัวนั้นโอ้ thank you thank you ซินเดอร์
ตีฟาร่าสูงมากครับวันนี้
ลูกแม่พยาบาลได้หลานมันธรรมดาได้นั่น
พิธีกรแพ้เลยตอนนี้
ท่าน คุณแม่สุพรนะคะ ท่านเป็น แม่ผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาหมู่ที่8อันนี้เป็นลูกสาวของท่านนะคะเป็นผู้จัดการทีมค่ะยืนสง่างามอยู่หน้าสภ.วาปีปทุมนะคะ
ที่ยืนไม่ใช่อะไรนะครับเดินไม่ได้ตอนนี้รองเท้าสูงมาก
รองเท้าแก้วแล้วสูงหมด
ขออนุญาตยืนก่อน
สะอ่อนเด้ จะว่าพี่นิพนธ์เฮ็ดจังไดอยู่เนาะตำบลน้องให้ได้เอ้ยบัดนี้
รับบทเป็นนางยืนนะครับตอนนี้
อยู่เวทีกลางตอนนี้พี่วิพลอยู่เวทีกลาง เกษียณแล้วก็ไม่ให้ท่านเกษียณนะคะท่านต้องทำให้พี่น้องประชาชนตลอดชีวิตเลยค่ะพี่นิพนธ์ ป้าจ๋าเชิญเหนียว
เหลือบางล่ำเหลือบางนั่งล่ำฝ่ายไส้เหลือมันเป็นแต่สะอ่อนทุกคนเถอะเนาะโอ้ยไม่แต่ผู้อ่อนๆจะไปมาหามาจะสร้างไหนใช่ไหมเนี่ย
บลัชออนนี่บลัชออนนี่ปัดไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองใช่ไหมคะพี่วิทย์พี่ม่อนโอ้บลัช
ใช่ไหม
ถ้ามาว่านางรำฝั่งนั้น
ออน
ไม่นางรำไม่ใช่สิผู้ชาย
นายรำก็ได้ นางรำได้ค่ะนางรำฝ่ายชาย
นางรำน่าจะเป็นบักกับแก้บจากสารคามพิทยาคมนะครับ น่าจะเป็นบักกับแก้บจากสารคามพิทยาคมลูกศิษย์อาจารย์พีทนะจำได้น้องข้องโอ๊ตถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต้นโอ๊คประมาณนี้นะครับ
พี่วิทย์นี่รู้จักไปหมดเลยนะคะ
ตำนานบักกับแก้บ
รู้จักไปหมดเลยนะคะนี่
เอ๊ะทำไม
สารคามนี่ก็ไปหูจักเขา
รู้จักไปทุกคนเลยเนี่ย
ไป ทุกอำเภอทุกตำบล ข้อมูลเชิงลึกด้วยนะคะพี่ม่อนงงไปหมดเลย
เชิงลึกแบบเชิงลึกแบบลึกมากๆเลยนะ
ข้อมูลเชิงลึกเอาเชิงลึกนะคะเชิงลึก
นางรำฝ่ายชายส่งยิ้มให้พิธีกรหน่อย เอา
ด็อกเตอร์หญิงหรือเปล่าเนาะสืบสานวัฒนธรรมเชิญค่ะท่านด็อกเตอร์หญิงไหมคะ น่ารักเหมือนด็อกเตอร์วัฒพัฒน์หรือเปล่าเนาะเนี่ยทูตวัฒนธรรม
โอ้สะอ่อน สะอ่อนทางน้องให้ย้อมนั่นแหละน้องให้ย้อมอีหลี
งามสะออนค่ะ
ตอนนี้ผู้จัดการยังยืนมองอยู่นะครับ
งามมด คุณแม่ละเอียดภูมิใจยิ้มแป้นเลยค่ะ ขอบคุณพี่น้องในความร่วมมือจากทุกท่านค่ะ
ลูกหลานตำบลหนองไห้กับหน้าตาดีตั้งหาก โอ้คัดหน้าตามารำด้วยนะคะสวยหล่อทุกคนเลยอ่ะ
จริงค่ะ
คัดหน้ามา
เลย
ปังอยู่ปังอยู่ย่อมและล่ะ
เรียกได้ว่าครีเอทีฟมากเลยนะคะชุดมีระบายตรงข้อด้วยนะคะ
สืบสานวัฒนธรรม น่ารัก
ตอนนี้นะคะผู้ถือป้ายสืบสานวัฒนธรรมนะคะดร.หญิง
จะเห็นว่านางรำทั้งผู้ชายและผู้หญิงคืออ่อนมากนะครับสรีระคือได้ที่มากนะครับ L เป็น L นะครับ อ่อนๆลูกหล่าอ่อนๆ โอ้ยสะอ่อนทาแข่งผึ่งเนาะ ไปจุด
โอ้ยน้องวิทย์ค่ะ
แล้วยางก็ได้
น้องผู้จัดการทีมนะคะตอนนี้เดินลำบากแล้ว สวยมากลูกสวยสวยที่สุดเลย
นะผู้ถือป้ายสืบสานวัฒนธรรมยิ้มสวยมากเลยนะครับแดดร้อนแค่ไหนไม่ใช่ปัญหานะครับ
โอ้เบิ่งส่วนสูงแล้วแบบนี้
สะออนผู้จัดการทีมนี่แหม เป็นแต่เล่ายางยากครับโย
เลิศสุดปังสุดแล้วค่ะผู้จัดการทีม ผ่านไปแล้วนะคะคณะกลองยาวซื้อมันซื้อเป็นตะสะออนเนาะทีมนี้
เฮ็ดได้คือเล่าบอกแล้วเอาแปดสิ่งอย่างไหนคือเล่าบอก พวกเจ้ายางได้เพราะนางอยู่นี่
นี่บังอาจค่ะ
ยูซื่อๆสับยูซื่อๆเฮ็ดบ่ได้ คุณครูน้องฝ้ายครับขบวนต่อไปจากขบวนที่5จากตำบลหนองแสนคร
ขบวนัต่อไปนะคะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสน
บ
สวัสดีสตรีงาม
อะไร
เลี้ยวมาเห็น
เรื่องลือนะ
ผู้ใด